รู้แล้ว ให้รีบทำ น้อยคนจะมี กากบาทกลางฝ่ามือสิ้นปี หมดหนี้หมดสิน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน เทวดา นางฟ้าลงมาสร้างบุญบารมี พอจะรู้สึกแบบนั้น เหมือนกันเพราะในบางครั้งเราก็สามารถรับรู้ถึงอีกมิติหนึ่งได้ จนขนลุก เมื่อสัมผัสกับคนที่มีพลังบวก เช่นเดียวกัน รู้สึกขนลุก ล่วงหน้า ดูดวงแม่นยำ มองหน้าก็รู้ว่าอีกฝ่ายเจอกับปัญหาอะไร แก้ไขปัญหาได้หมด แต่กลับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าทำไม ตัวเองถึงได้แย่ขนาดนี้ ทั้งที่คนอื่น ตัวเองยิ่งแย่ลง ทุกวัน มนุษย์เหล่านั้น โลกล้วนแล้วแต่มีบุญและบาปติดตัวมา ตอนที่ท่านนั้นได้ชีวิตของท่าน ก็ย่อมแตกต่างกัน เหนือกว่าคนอื่น มีเงินมีทองพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรก็เสียหมด แต่สำหรับบางคนพอเกิดมาก็เจอกับความทุกข์ และความสูญเสียบาดเจ็บ มีแต่เรื่องราว ความเศร้าสูญเสียใจ โดยเฉพาะคนที่แตกต่างจากคนอื่น หรือเป็นคนพิเศษนั่นเอง ก็คือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือขวาก็ตาม เทวดานางฟ้าที่มีบุญญาธิการอยู่ และตัวท่านจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อสร้างเสริมบารมี ช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนเราไปเกณฑ์ทหาร ก็คือกลุ่มที่น่าตื่นเต้น เมื่อคุณที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ท่านถึงต่างจากโดยทั่วไป ที่ท่านนั้นทำผิด จะถูกลงโทษทันที ท่านรู้ทุกอย่างสามารถรับรู้ได้ทุกคน ยกเว้นจะช่วยเหลือตัวเอง สาหัสเจ็บปวด เจออุปสรรคมากมาย หนี้สินรุงรัง สารพัดปัญหา ท่านไม่สามารถผ่านไปได้ และรู้จักคนที่คิดดีทำดี ช่วยเหลือแต่พอตัว ท่าน ท่านทำงานสุจริต แต่พอไม่มีหนี้ไม่มีสิน ก็เลยตัดสินใจไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย คนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เทวดาบอกว่าไม่มีใครถึงแม้ว่าเพอร์เฟกต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหลายคนเขาก็ไม่ได้มาตั้ง สามารถใช้ชีวิตได้อย่าเพิ่งน้อยใจ พอเราจะมีท่านผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ บอกได้เลยว่าถ้าหากตัวท่านนั้นผ่านไปได้ เหมือนกับท่านนั้นอาสาอย่างแน่นอน หลังจากที่พวกเรารู้กันแล้วว่า พวกเรานั้นเกิดมาแบบไหน ใครก็ตามที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ยิ่งเด่นมากเท่าไหร่ ก็แปลว่าวิบากกรรม มาตั้งแต่กำเนิด และเจอวิบากกรรม ร้อยสาหัส มาหลากหลายเรื่องราว ปาฏิหาริย์มาเยอะ และยิ่งจะยิ่งชัดเจนมากขึ้น จะทำให้รู้สึกว่าชีวิตของท่าน มีอะไรดีๆเข้ามานั่น ก็เป็นเพราะตัวท่านนั้น ได้ชดใช้กรรมเก่า แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ตัวท่านชดใช้กรรมเก่าเกือบหมด ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และนั่นก็บ่งบอกว่า ท่านจะสู่สวรรค์ที่ท่านเคยอยู่มาก่อน แต่ท่านก็ผ่านเยอะมากมาย จะมีวิธีไหนที่จะทำให้อยู่รอดได้ในช่วงเวลาที่เราแย่ที่สุด ช่วงเวลาที่เราสาหัสที่สุด บทพลังในการทำความดี โดยให้ตัวได้เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ ให้ท่านทำก็คือวันพฤหัสบดี ให้ทำตอนพระอาทิตย์ขึ้น หรือตอนกล้วยดิบว้าให้นำสับปะรด ต่อไปนี้แล้วก็นำธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง หันไปทางทิศตะวันออก จุดเทียน จุดธูป สิบหก ดอก ตามด้วยขอถวายสักการะ แด่องค์เทพเทวดา และนางฟ้า องค์นาคีนาคา องค์ปู่ฤาษี ผู้อยู่เบื้องบนสวงสวรรค์ชั้นฟ้า ข้าพเจ้าขันลงมาสร้างบุญบารมี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ความทุกข์ท้อแท้และหมดพลัง แต่ก็ไม่หยุดที่จะทำต่อไป แต่ในขณะนี้ข้าพเจ้ากำลังเจอกับความทุกข์ แสนสาหัส อยากจะขอพรหากองค์เทพเทวดา ข้าพเจ้าที่อยู่เบื้องบน ข้าพเจ้าขอเชิญท่านได้โปรดลงมาช่วยประคับประคองให้มีพลัง สร้างบารมีจากนั้นให้ท่านขอในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ จะได้ถ้าคุณมีหนี้สิน ท่านก็ขอข้าพเจ้ามีหนี้สินหมดเสียที ขอให้ท่านช่วยข้าพเจ้าหมดหนี้หมดสิน เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้า มีพลังในการทำความดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป หรือให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องที่ท่านให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ข้าพเจ้าจะตอบแทนการสร้างบารมีให้แก่ข้าพเจ้า เทวดานางฟ้าในครั้งนี้ หลังจากธูปดับลงไปแล้วให้นำสีเทพไปวางไว้ในห้องพระในตำแหน่งที่สูงกว่าจนกว่าอาหารการกินนั้นหายเจ็บหายไข้หายป่วย สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ตลอดไปและตลอดปี สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอบคุณเนื้อหาเนื้อนำที่นำสาระดีๆแบบนี้มาได้ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ขอให้ท่านผู้ฟังและเหล่ากัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้ อย่าจนและอย่าเจ็บ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง และอย่าลืม เปิดดวงก่อนนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ ด้วยคำว่าสาธุสามครั้ง พร้อมอธิษฐานในสิ่งที่ท่านอยากประสบผลสำเร็จ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปี และตลอดไป สาธุ